ครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์นะพี่น้องเนาะ เช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์ วันนี้มากินแกงเห็ดครับ แกงเห็ดใส่บวบ แล้วก็แกงเห็ดใส่บวบ ใส่ผักชะอมนะพี่น้องเนาะ ครับ เป็นเห็ดน้อย นี่ครับ มีบวบใส่ บวบใหญ่ๆ ใส่หวานๆ พี่น้องเนาะ ป๊าด อร่อยมากพี่น้องนะ ยังเป็นการกินเพื่ออยู่ ไม่อยู่เพื่อกินครับพี่น้องนะ คอนเซปต์เดิม คอนเซปต์เก่า มื้อนี้ขอไถหัวเลยนะ ขอเปิดโลกทัศน์ใหม่พี่น้องนะ จะได้สดชื่นสดใสพี่น้องนะ เปิดหลังคาใหม่พี่น้อง หลังคาอันเก่ามันรั่วพี่น้อง ฝนตกแรงก็เลยมันรั่วพี่น้อง ก็เลยเปิดหลังคาใหม่พี่น้อง มาพี่น้อง มาพี่น้อง มากินข้าวนะจ๊ะกันมื้อนี้ครับ นี่ครับ ก็เป็นปลาจิงโกพี่น้อง ปลาจิงโกมาซื้อมา นี่ปลาจิงโก ร้อนๆ อร่อยอร่อยนี่พี่น้องนะ ปลาจิงโก อันนี้ก็เป็นแกงเห็ด แกงเห็ดแกงเมื่อคืนพี่น้อง แกงเมื่อคืนเอาไว้กินตอนเช้าครับ อุ่นไว้กินตอนเช้าครับนะ เพราะว่าตอนเช้าก็บ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องนะ นึ่งข้าวก็ฮอดตี 5 เกือบ 6 โมงแล้วก็เวลาเฮ็ดของกินพี่น้อง เลยแกงไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แกงไว้แต่ค่ำคืน เพื่อเอาไว้กินตอนเช้าพี่น้อง เอาเวฟกินโรงงาน มาพี่น้องนะ แซ่บๆ นะจ๊ะ อีกตามเคย อีกเช่นเคย ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้ เป็นคอนเซปต์เดิม กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินคือเก่า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปนะพี่น้องนะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามที่ตามเป็นเพื่อนร่วมทางมาตลอด ขอบคุณครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะมาตลอดนะ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ว่าทุกการเข้าชม ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ณ โอกาสนี้นำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปนะเนาะ มาครับ มากินข้าวครับวันนี้ ข้าวฮ้อนๆ ครับ ข้าวร้อนๆ พี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ แซ่บพี่น้องเอ้ย รสชาติ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินครับ กินพอประทังชีวิตกันไป นี่ มื้อนี้แกงเห็ดก็แซ่บๆ หวานๆ ใส่บวบ อร่อยมาก มียอดบวบใส่ด้วยนะ ใส่ทั้งยอดบวบ ใส่ทั้งอันลูกบวบพี่น้องนะ แบบบ้านเขาพี่น้อง แต่ว่าไม่ใส่พริกเนาะ เพราะเฮากินพริกหลายบ่ดีพี่น้องเนาะ เพราะเฮาถ่ายลงนี่เฮากินพริกหลายบ่ได้ มันจะแสบท้องพี่น้องเนาะ มีน้ำเต้าหู้พร้อม น้ำเต้าหู้ครับ น้ำเต้าหู้หนึ่งถุง แซ่บๆนะจ๊ะครับเนาะ เอาไว้กินตอนรองท้องตอนท้ายๆคลิป นี่ครับ เป็นยอดบวบพี่น้องเนาะ ใส่ยอดพร้อม ใส่ลูกพร้อมเนาะ บวบนี่หวานนี่พี่น้องเนาะ ในช่วงนี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามนะจ๊ะมาตลอดเนาะ แล้วคลิปนี้บ๊ายบายครับ โชคดีมีชัยครับ มินิฮาร์ท โชคดีมีชัยครับ บ๊ายบาย